เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยกราบนิมนต์ พระพงษ์อนันต์วิสุทธิวังโส เป็นประธานสงฆ์ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า เริ่มต้นด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ตามเวลาในประเทศไทย ต่อด้วยพิธีหย่อนสุวรรณนิธิ หล่อองค์พระประธาน พร้อมทั้งประกอบพิธีมุทิตาพระอาจารย์ ผู้มาปฏิบัติศาสนกิจ ประกอบด้วย พระอาจารย์ดำรงเกียรติ ธีระโสธิโก พระมหาธวัชชัย คุณากโร และพระมหาเสถียร จินตากโร จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ รวมทั้งมอบของรางวัลโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และชมสื่อประมวลภาพงานบุญต่างๆ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนภาคบ่ายเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่ายานพาหนะครั้งที่สอง โดยกราบนิมนต์พระอาจารย์ดำรงเกียรติจิระโสธิโกเป็นประธานสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตร นิชิกาวะ แคลลี่ แทน แดเนียล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนภาคเย็นได้ประกอบพิธีจุดโคมวิสาขประทีปและพิธีเวียนประทักษิณ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านมีความสุขที่ได้สั่งสมบุญในครั้งนี้